สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการภาษา พาเรียนรู้ก้าวไกลสู่อาเซียนค่ะ และวันนี้พบกับดิฉันอัญชลิกามหาบุตรนะคะ และวันนี้ดิฉันก็จะพาแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และท่านผู้ชมทุกท่านไปเรียนรู้ซิว่าคำทักทายและคำกล่าวลาของแต่ละประเทศเขาพูดกันยังไงนะ เอ๊ะว่าแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
Xin chào. Xin chào. Tạm biệt. Tạm biệt.
สบายดี สบายดี โชคดี
សួស្តី โซมาเลียเฮย
Selamat datang. Selamat datang. Selamat tinggal.
မင်္ဂလာပါ ကျေးဇူးမဲ့
你好。再见。
Selamat datang.
Selamat tinggal.
สวัสดีค่ะ ลาก่อนค่ะ
ลาก่อน
กูมุสตา ปาอาลัม
Selamat siang. Selamat siang. Selamat jalan.
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้ไปเรียนรู้ทั้งคำทักทายและคำกล่าวลาของภาษาอาเซียนแล้ว ดิฉันเชื่อว่าท่านผู้ชมจะได้ข้อมูลดีๆ ในเวลาที่เราไปเที่ยวต่างประเทศในกลุ่มประเทศอาเซียนของเรา ดิฉันเชื่อแน่ว่าทุกคนจะไม่เขินอายอย่างแน่นอนค่ะ และวันนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆ นั่นคืออาคารลิปตพัลลภนะคะ ที่ให้การถ่ายทำในวันนี้ และขอขอบคุณมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครราชสีมาเป็นอย่างยิ่ง ส่วนวันนี้ดิฉันขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ